สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะเด่นสิบหน่วยบนนะคะ แบบสี่ตัวนะคะแล้วก็แบบห้าตัวนะคะในคลิปเดียวกันเลยนะคะสูตรเก่าที่ยังเดินอยู่งวดที่แล้วนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะเด่นสิบ หน่วยบนนะคะแบบสี่ตัวนะคะสมาชิก รออยู่นะคะบอกว่าแอดไม่ลงให้สักทีนะคะก็ อ่า วันนี้มาลงให้แล้วนะคะโดยที่แอดยังไม่ได้ทำสูตรเพิ่มเติมให้นะคะใน ไอ้งวดนี้เนี่ยจะยังลงสูตรเก่าให้อยู่นะคะเพราะว่าแอดมองดูแล้วเนี่ยตัวเลขเนี่ยมันเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาแล้วมันก็ไม่ได้ไอ เขาเรียกว่าอะไรอาจจะแย้งกับสูตรอื่นๆนะคะที่แอดลงให้นะคะก็เลย เพิ่งมาลงให้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าใครชอบสูตรเก่าสูตรนี้สามารถเลือกได้นะคะงวดที่แล้วเนี่ย แอดลงให้หกสูตรเนี่ยผลรางวัลนะคะออกมาที่ ห้าศูนย์สี่นะคะสิบหน่วยนะคะสูตรที่หนึ่งนะคะเข้ามาสองตัวสูตรที่สองสูตรที่สามสูตรที่สี่ แล้วก็สูตรที่หลุดนะคะคือสูตรนี้นะคะเพราะว่าห้าเนี่ยไปหลักร้อยนะคะเสร็จแล้วนะคะเท่ากับว่านะคะมีสูตรเก่าในนี้อยู่ทั้งหมดนะคะห้าสูตรนะคะเดี๋ยวเรามาตามต่อนะคะห้าสูตรนี้ก่อนนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะสถิติระยะยาวนะคะหกสิบแปดงวดเริ่มตั้งแต่งวดที่ออกสี่เจ็ดห้านะคะเด่นสี่ห้าหกเก้านะคะเข้ามาที่ ห้างวดที่ผ่านมาเด่นที่เก้าศูนย์หนึ่งสี่ ผลรางวัลออกมาที่ห้าศูนย์สี่นะคะเข้ามาสองตัว ศูนย์กับสี่ สูตรนะคะเราจะใช้หลักแสนสองครั้งหลักพันสิบบนสองครั้งหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง หน่วยหน้าครั้งที่สองสิบท้าย ครั้งที่หนึ่งสามครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งและบวกข้างที่สองตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอนมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด แปดบวกศูนย์เท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกแปด เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้า ห้าบวกหกเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสองเท่ากับสาม สามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดเราจะได้นะเด่นสิบหน่วยบนในสูตรที่หนึ่งนะคะสองสามสี่เจ็ด เสร็จแล้วนะคะเรามาดูนะคะสูตรที่สอง สูตรที่สองสถิตินะคะหกสิบหกงวดเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก หนึ่งเจ็ดหนึ่งเด่นเจ็ดศูนย์หนึ่งสามนะคะเข้ามาสองตัวเจ็ดหนึ่ง งวดที่ผ่านมาเด่นที่แปดหนึ่งสองสี่ผลรางวัลออกมาที่ ห้าศูนย์สี่เข้ามาที่สี่ สูตรเราจะใช้นะคะหลักพันสิบบนร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สิบหน้าครั้งที่สองสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหกครั้ง สิบท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกข้างที่เจ็ด แปดบวกศูนย์เท่ากับแปดแปดบวกสี่เท่ากับสองสองบวกสองเท่ากับสี่สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปดแปดบวกเจ็ดเท่ากับห้า ห้าบวกสามเท่ากับแปดแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าเก้าบวกสองเท่ากับหนึ่งเราจะได้นะคะเด่นสิบหน่วยบนนะคะในสูตรที่สองนะคะห้าแปดเก้าหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะเรามาดูสูตรที่สามนะคะ สูตรที่สามสถิตินะคะหกสิบห้างวดเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกนะคะสามเจ็ดสอง เด่นสองห้าหกเจ็ดนะคะเข้ามานะคะสองตัวเจ็ดสอง งวดที่ผ่านมาเด่นที่เจ็ดศูนย์หนึ่งสองผลรางวัลนะคะ ออกมาที่ห้าศูนย์สี่เข้ามานะคะที่ศูนย์ สูตรเราจะใช้นะคะ หน่วยบนสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้งสิบหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สอง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่หนึ่ง แปดบวกแปดเท่ากับหกหกบวกศูนย์เท่ากับหกหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกเท่ากับสามสามบวกสองเท่ากับห้าห้าบวกสี่เท่ากับเก้าเก้าบวกสี่เท่ากับสาม สามบวกสี่เท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าเก้าบวกหกเท่ากับห้าห้าบวกหนึ่ง เท่ากับหกหกบวกสามเท่ากับเก้าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง เราจะได้นะคะ เด่นสิบหน่วยบนนะคะในสูตรที่สามนะคะหกเก้าศูนย์หนึ่ง เสร็จแล้วนะคะเรามาดูสูตรที่สี่นะคะสูตรที่สี่สถิตินะคะหกสิบสองงวด เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกสองห้าแปดเด่นห้าหกแปดเก้าเข้ามาสองตัวห้าแปด งวดที่ผ่านมาเด่นที่หนึ่งสองสี่ห้าผลรางวัลออกมาที่ ห้าศูนย์สี่เข้ามาที่สี่ สูตรเราจะใช้นะคะหลักพันร้อยบนสิบบน หน่วยล่างสองครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สองสี่ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกครั้งที่หนึ่งแปดบวกห้าเท่ากับสามสามบวกศูนย์เท่ากับสามสามบวกสองเท่ากับห้าห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสองเท่ากับสามสามบวกหกเท่ากับเก้าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสองเท่ากับสามสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่เด่นที่ศูนย์หนึ่งสามสี่ เสร็จแล้วนะคะเรามาดูสูตรที่ห้านะคะ สูตรที่ห้าสถิตินะคะหกสิบเอ็ดงวดเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกสองสามห้าเด่นสามห้าหกเจ็ดนะคะเข้ามาสองตัวสามห้างวดที่ผ่านมาเด่นที่หนึ่งสามสี่ห้าผลรางวัลออกมาที่ ห้าศูนย์สี่เข้ามาที่สี่ สูตรเราจะใช้นะคะหลักพันสิบบนสิบล่างหน่วยล่างสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้งสิบหน้าครั้งที่สองห้าครั้งสิบท้ายครั้งที่สองแปดบวกศูนย์เท่ากับแปดแปดบวกสามเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองบวกหกเท่ากับแปดแปดบวกศูนย์เท่ากับแปดแปดบวกห้าเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้าห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าเราจะได้นะคะเด่นสิบหน่วยบนนะคะในสูตรที่ ห้านะคะห้าเจ็ดแปดเก้า อันนี้เป็นห้าสูตรเก่าของเรานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แอดจะชนแบบสี่ตัวให้ก่อนนะคะสองมีสูตรเดียวนะคะสามมีสองสูตรสี่มีสองสูตร เจ็ดมีสองสูตรห้ามีสองสูตรแปดมีสองสูตรเก้า หนึ่ง ศูนย์หกสาม ตัวที่ชนนะคะ อ่า สี่ตัวนะคะชนนะคะที่ เก้ากับหนึ่ง แต่มีสูตรที่ไม่ชนนะคะก็คือสูตรนี้นะคะฉะนั้นถ้าเรามองนะคะอาจจะมีสูตรที่หลุดก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าสูตรไม่หลุดนะ ลองเอาเก้าหนึ่งนะคะไปจับกับสองสามสี่เจ็ดนะคะ ก็จะได้ที่ เก้าสอง เก้าสามเก้าสี่ เก้าเจ็ด หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดนะคะอันนี้ก็คือแปดชุดนะคะ ไปกลับนะคะถ้าเพื่อนๆซื้อก็ต้องซื้อกลับด้วยนะคะ เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะคะหรือว่าเก้ากับหนึ่งจะมานะคะหรือว่าอาจจะหลุดหลายสูตรนะคะไม่มาที่เก้ากับหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะคะเพราะว่าสูตรในงวดนี้เนี่ย ที่แอดลงให้เนี่ยแอด อย่างที่บอกนะเก้าเนี่ยชนเด่นนะคะในสิบหน่วยชุดนี้ก็จริงอยู่นะคะแต่ว่า เก้าเนี่ยมันติดดับของแอดนะคะแต่ว่า เราไม่สามารถที่จะรู้ได้นะคะว่าสูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจะหลุดนะคะฉะนั้นนะ อ่าสูตรเก่าเอามา คำนวณให้เพื่อนๆดูนะคะขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะถ้าชอบนะคะค่อยนำไปใช้นะสมาชิกที่ขอมานะคะอยากเอาไปตัดนะคะ อ่าเลขเด่นของตัวเองนะคะนี่แอดคำนวณให้แล้วนะคะสำหรับสี่ตัวนะคะเสร็จแล้วเรามาดูแบบห้าตัวกันนะคะ ห้าตัวงวดที่แล้วเนี่ย ชนแปดสูตรชนเด่นที่ห้าเจ็ดหกนะคะออกมาที่ห้าศูนย์สี่ ห้าตัวที่แอดมองว่าน่าจะมาสิบหน่วยเนี่ยเข้าไปที่ร้อยนะคะฉะนั้นตัวที่มีศูนย์กับสี่นะคะ จะมีนะคะที่สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามสูตรนี้ไปร้อยนะคะสูตรนี้เข้านะคะสูตรนี้เข้านะคะสูตรนี้เข้าสูตรนี้เข้านะจากแปดสูตรเนี่ยหลุดแค่สูตรเดียวเองนะคะสูตรนี้นะคะหลุดสูตรนี้ที่ไปร้อยนะคะฉะนั้นถือว่าสูตรเนี่ยก็ไม่ได้แอ ก็ไม่ได้นะคะที่จะแบบว่าไม่เข้าเลยนะสูตรเข้านะแต่ว่าตัวที่ชนเนี่ยไม่มาแค่นั้นเองนะคะตัวชนมาร้อยนะคะเสร็จแล้วเราไปดู กันนะคะสูตรนะคะ แอด ปินมาให้ใหม่นะคะนี่นะคะ หกสูตรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดสูตรเก่านะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการคำนวณนะคะ ใครชอบสี่ตัวก็เลือกสี่ตัวนะคะใครชอบห้าตัวก็เลือกห้าตัวนะคะ สูตรที่หนึ่งใช้หลักแสนสิบบนสิบล่างหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองห้าบวกศูนย์เท่ากับห้าห้าบวกสามเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าเก้าบวกสี่เท่ากับสามสามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองบวกสี่เท่ากับหก ส่วนนี้เป็นนับเรียงตัวนะคะหกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์นะคะ ขอโทษค่ะละอองฝนมาโดนก็จาม สูตรที่สองหลักแสน หลักพันสามครั้งสิบบนห้าครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง ร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกครั้งที่สาม ห้าบวกสี่เท่ากับเก้าเก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้าเก้าบวกสี่เท่ากับสามสามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดแปดบวกหกเท่ากับสี่สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด สูตรนี้ก็เป็นแบบนับเรียงตัวนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะสูตรที่สามหลักแสนร้อยบนสองครั้งสิบ ล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกครั้งที่แปด ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้าห้าบวกสามเท่ากับแปดแปดบวกแปดเท่ากับหกหกบวกสี่เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสองเท่ากับสองสองบวกสี่เท่ากับหกหกบวกหกเท่ากับสองสองบวกแปด เท่ากับศูนย์นับเรียงตัวมากันนะศูนย์หนึ่งสองสามสี่ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ถ้านับเรียงตัวนะคะสามสูตรนี้นะก็จะมีนะที่ติด ที่ตัวศูนย์ตัวเดียวนะที่เด่นนะคะ เสร็จแล้วนะคะสี่ก็นับเรียงตัวนะคะเราลองมาดูสี่สูตรนะคะ ใช้หลัก หมื่นหลักพันสองครั้งร้อยบนสิบล่างสองครั้งหน่วยล่างสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สอง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยท้าย ครั้งที่หนึ่งและบวกครั้งที่สี่หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกห้าเท่ากับสอง สองบวกหก เท่ากับแปดแปดบวกสองเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดแปดบวกหนึ่ง แปดบวกเจ็ดเท่ากับห้าห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เสร็จแล้วนับเลยนะคะเก้าศูนย์หนึ่งสองสามอันนี้ฮะสี่สูตรแบบนับเรียงตัวนะคะชนที่ศูนย์นะคะฉะนั้นถ้าชนตัวเดียวแล้วมาที่ศูนย์เลยก็ดีนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูสูตรที่ห้านะคะหลัก หมื่นพันร้อยหน่วยล่างสามครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสี่ครั้งร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกครั้งที่สองหนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้าเก้าบวกห้าเท่ากับสี่สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหกเท่ากับสามสามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้าห้าบวกสองเท่ากับ ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสองเท่ากับสองเด่นที่เจ็ดแปดเก้าศูนย์สอง สูตรที่หกนะใช้หลักพันสามครั้ง ร้อยหน้า ครั้งที่หนึ่งห้าครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้งสิบท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกครั้งที่สองสี่บวกศูนย์เท่ากับสี่สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสองเท่ากับสองสองบวกหกเท่ากับแปดแปดบวกสอง เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสามสามบวกสองเท่ากับห้า เด่นที่ศูนย์หนึ่งสองสามห้าสูตรที่เจ็ดห้าร้อยบนหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองสามครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งและบวกครั้งที่หนึ่ง ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกหกบวกสี่เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกสอง เท่ากับหก หกบวกแปดเท่ากับสี่ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกสี่เท่ากับสอง สองบวกสี่เท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสามเท่ากับสามนะคะเด่นที่เจ็ดแปดเก้าศูนย์สามอันนี้คือแบบห้าตัวนะคะ เพื่อนๆชอบห้าตัวก็เลือกห้าตัวนะคะสถิติของเขาเนี่ยน่าจะเดินร้อยงวดนะคะ เพื่อนๆแคปไว้นะคะที่แอดทำสูตรเนี่ยตรงกันไหมนะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำการเทียบชนนะคะ งวดที่แล้วเนี่ยที่แบบ ห้าตัวนะคะที่แอดทำเนี่ย ไม่ผิดกับผิดนะคะหนึ่งศูนย์นะคะเข้ามาตัวนี้นะเข้ามาตัวนี้ค่ะ ออกที่ห้าศูนย์สี่นะคะเข้าชุดนี้นะคะ ในงวดนี้เนี่ยอ่าแอดทำมานะคะชนทั้งสี่ตัวห้าตัวให้เพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเรามาชน จากอ่าอันนี้ก่อนนะคะเรามาดูหก มีสูตรเดียวเจ็ด มีสามแปดมีหนึ่งสองสามสี่เก้ามีหนึ่งสองสามสี่ห้า เก้ามีห้านะคะตัวรองนะศูนย์ แปด มีสามหนึ่งหนึ่งสองสามสี่เท่ากับว่านะคะในชุดนี้นะคะได้ตัวชนนะคะ ชนทั้งเจ็ดศูนย์นะคะชนตัวเดียวนะคะก็คือศูนย์นะคะถ้าเพื่อนๆชอบศูนย์ในงวดนี้นะคะก็น่าสนใจอยู่นะสำหรับศูนย์นะคะแต่ที่แอดทำศูนย์ให้เนี่ยก็จะไม่ค่อยนะคะมีที่ติดศูนย์สักเท่าไหร่นะคะถ้าเพื่อนๆนะชอบนะตามสูตรนี้นะคะลองเลือกวิเคราะห์พิจารณานะคะตัวที่กันนะคะก็คือเก้า กันเก้านะคะเก้าก็จะไปชนนะคะกับที่เป็น เด่นสิบหน่วยนะคะแอดถึงบอกนะคะว่า ถ้าเป็นเด่นเนี่ย จะมีสูตรนี้นะคะที่แตกต่างจากเพื่อนนะคะแบบสี่ตัวกับห้าตัวนะคะฉะนั้นเพื่อนๆต้องวิเคราะห์พิจารณาเองนะคะเพราะว่ามันเป็นสูตรเก่าที่เข้ามางวดที่แล้วนะคะเขาออกมาแบบนี้เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะเสร็จแล้วถ้าเรามาจับชนนะ ทั้งหมดเลยนะอันนี้เจ็ดสูตรแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองสูตรนะศูนย์มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์มีเก้าสูตรจากสิบเอ็ดสูตรนะหนึ่งมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะหนึ่งมีเจ็ดสูตรสองมีหนึ่ง สองสามสี่ห้าสองมีห้าสูตรสามมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสามมีหกสูตรสี่มีหนึ่งสองสามสี่มีสามสูตรห้ามีหนึ่งสอง สามห้ามีสามสูตรนะคะหกมีหนึ่ง สอง หกมีสองเจ็ดมีหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกนะคะเจ็ดมีหกสูตรแปดมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดมีหกสูตรนะคะเก้ามีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะเก้ามีแปดสูตรนะตัวที่ชนเยอะกว่าเพื่อนนะคะก็คือ ศูนย์นะคะแล้วก็ตัวรองนะคะก็คือเก้านะคะอันนี้คือชนนะคะ แล้วก็รองจากอ่าเก้าอีกทีหนึ่งนะคะก็จะเป็นหนึ่งนะคะ ศูนย์กับเก้า ก็เหมือนกันกับอันนี้นะคะ ศูนย์กับเก้ารองหนึ่งนะคะเหมือนกันนะ ถ้าเพื่อนๆนะคะชอบแบบสี่ตัวห้าตัวนะคะก็เลือกนะคะ พิจารณาได้นะคะอันนี้ก็แอดก็จะให้เด่นนะคะที่ศูนย์กับเก้าแบบนี้นะคะให้เพื่อนๆนะคะพิจารณานะคะ เสร็จแล้วเนี่ยอ่า เรามาดูนะคะในงวดนี้เนี่ย แอดเอามาทั้งสิบสองสูตรเลยนะถ้าไม่มีสูตรใดผิดเนี่ยหนึ่งเจ็ดกับสามเก้านะคะแต่ว่าถ้าอ่าผิดหนึ่งศูนย์นะคะมีศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองเก้าสามแปดสี่เก้านะคะนี่ถ้าผิดหนึ่งสูตรนะคะทั้งหมดสิบเอ็ดคู่ชุดไปกลับนะคะให้เพื่อนๆหาเลือกวิเคราะห์พิจารณานะคะถ้าชอบนะคะก็ให้นำไปใช้นะคะไม่ชอบก็มองผ่านนะคะถ้าเรามามองชุดนี้กับชุดนี้นะคะมีชุดไหนนะเหมือนกันกับชุดนี้ไหมนะคะก็คงจะมีคู่ชุดนะคะสองเก้าชุดนี้นะคะ ที่เหมือนกัน เก้าสามก็จะเป็นชุดนี้นะคะเหมือนกัน เก้าสี่ ก็จะเป็นชุดนี้นะคะเหมือนกันเก้าเจ็ด หนึ่งสองหนึ่งสาม หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดก็จะมีชุดนี้นะคะที่เหมือนกันนะคะกับที่อ่า จากชุดนี้กับชุดนี้นะคะเหมือนกันอยู่สี่ชุดนะคะก็คือหนึ่งเจ็ดสามเก้าสองเก้าสี่เก้านะคะแต่ว่า ถ้าศูนย์มานะคะให้เพื่อนๆนะเลือกไปที่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะคะแล้วก็ศูนย์เก้านะคะอันนี้เนี่ยแต่ว่าใจแอดเนี่ยก็แอดมองว่านะสามแปดก็มีโอกาสมาได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะต้องบอกว่าแตกต่างกันนะคะกับชุดที่แอดลงให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะแบบอ่า พิชิตเงินล้านสองตัวบนนะคะพิชิตเงินล้านสามตัวบนนะคะฉะนั้นให้เพื่อนๆนะคนตัดสินใจนะคะขึ้นอยู่กับตัวสมาชิกเองนะคะว่าสมาชิกนะชอบสูตรไหนนะคะชอบตัวไหนนะคะอันนี้เป็นสูตรเก่าก็ว่ากันไปตามสูตรเก่านะคะมาทำให้ดูนะคะส่วนเพื่อนๆนะคะชอบสองตัวบนตัวไหนนะคะก็เลือกวิเคราะห์พิจารณานะนำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะก็ขอให้โชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ